สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่เข้ามาติดตามช่องทีมงานฉลองชัยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ FVZ สองสี่ศูนย์ RoboCop isuzu นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าออกมาจากอู่ไหนนะครับ ออกมาจากอู่วันดีนะครับ เจริญยนต์นะครับ มาดูกันว่าทางอู่ให้อะไรมาบ้างนะครับ ชุดแต่งนะครับ กันชนเลดนะครับ แล้วก็ กระจังหน้านะครับ โครเมียม แก้มเลดครับ ปัดน้ำฝนเลดครับ แล้วก็ชุดกระจกนะครับ นาซานะครับ แล้วก็ชุดไฟราวบนนะครับ มาเต็มเลยครับพี่น้อง บังฝุ่นก็มาเต็มเหมือนกันครับ สวยนะครับ โรโบคอปนะครับ ตัวใหม่เลยนะครับพี่น้อง สองร้อยสี่สิบแรงม้านะ มีครอบน็อตนะครับ ทางอู่ให้มานะครับ
เอ่อประมาณร้อยกว่าเมตรนี่ครับ
ส่วนบอดี้ตัวรถก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันร้อยลิตรนะครับ ยางแปดสองห้าขอบสิบหกนะ พี่น้อง อ่าชุดกระบอกสี่ตันครับพี่น้อง ชุดกระบอกสี่ตัน นะครับ ขัดสีนอกครับ แล้วก็ เสริมเหล็กหกนิ้วครับ เสริมคัดสีดำนะครับ หกนิ้วเลยนะพี่น้องนะ ส่วนไม้ก็ ทำไมไม้มัน รองสูงจังครับ สามนิ้วใช่ไหม ไม้ เสริมไม้สูงมากเลยพี่น้อง เกียร์ลูกใหญ่มากครับ เดี๋ยวดู ช่วงท้ายนะครับ ดูฝาท้ายพี่น้อง ใช้เหล็กอย่างหนาเลยครับ จะทำเอ่อคอเกี่ยวเหมือนอู่ทรงมันศักดิ์เลยนะครับ คือมีที่กั้นตรงนี้ด้วยนะครับ ใช้เพื่อเอ่อ ประคองตัวล็อกแล้วก็ กันนะครับ ไม่ให้ดินหรือว่า ของแข็งนะครับ มากระทบตรงนี้นะครับปากนกแก้วนะครับ เวลาแมคโครดันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ทำให้ปากนกแก้วผิดบิด หรือว่าผิด เปลี่ยนรูปนะครับ ใช้เหล็กอย่างหนาเลยพี่น้อง ปูพื้นกระบะมา เนียนนะครับ แต่ เก็บสีเก็บอะไรก็ เอ่อ ก็ก็ก็สวยนะครับ รถเพิ่งออกมาสามวันนะพี่น้อง ใส่ดินกระบะยังไม่สียังไม่ถลอกเลยนะ ถลอกวะ ดูชุดสีครับ มาเต็มจริงๆคันนี้ อ๋อ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ แฝดสามครับ สิบสองนิ้ว หอนยาวเลยครับที่นี่ แล้วก็ แต่บันโป่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในหน้า หน้ารถนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับ โอ้ รู้เลยครับ ที่แน่ๆคือเบาะลมครับพี่น้อง นิ่มครับ หุ้มมาแบบสไตล์ สไตล์ยังไงนี่ แบบ สไตล์หรูๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ โอ้ย ผู้ใดละเฝ้ารถอยู่นี่ โอ้ชุดนอนพี่น้องข้างหลังชุดนอนเต็มครับ มี โอ้มีหมาเฝ้ารถให้ด้วยครับ แองจี้เบิร์ดอีกหนึ่งตัวนะพี่น้องนะ ฝั่งหน้าปัดพี่น้องดู ก็จะประมาณนี้นะครับ มาพร้อมกับเบาะลมอย่างหรูหราเลย หัวเกียร์ครับหุ้มเกียร์ ครอบพวงมาลัยนะ เดี๋ยวผมเอาดำลงก่อนนะครับ โอ้ กระจกมองสบายตามากพี่น้อง โอ้ ปิดแห้งเลยวะ เดี๋ยวเบื้องหลังสบายตาเลยพี่น้อง มองสบายมากเลยครับ ฝั่งโน้นก็จะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นขากระจกยุ่นเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยถนัดนะพี่น้อง ได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ยังไม่ เคยสัมผัสกับขากระจกยุ่นนะ ก็จะประมาณนี้แหละครับข้างในหน้ารถเนาะ รถเอ่อทำงานครับมันก็จะโลกๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาลงแล้วครับเจ้าของโหดมากเลยดูหน้า ดูหน้าเลยครับคนเฝ้าเอ้ย คนเฝ้าโหดมากเลยเดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวพามาดูเครื่องพี่น้องครับ เครื่องรหัสเครื่องนะครับ หก เอช เค นะครับ โอ้เครื่องใหญ่มากเลยครับ หก เอช เค นะ นี่ครับรหัสเครื่องครับพี่น้อง สองสี่ศูนย์ ตัวแรงครับ สุดจัดเลยครับ ดู อินเตอร์เทอร์โบด้วยนะครับ เทอร์โบใหญ่มากเลยพี่น้อง มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของเครื่องนะ ว่า มีอะไรบ้างนะ ที่เสริมเติมแต่งเข้ามานะครับ อินเตอร์ก็จะวางอยู่ข้างหน้าหม้อน้ำตามปกตินะครับพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรเสริมเติมเข้ามานะครับยังเป็นรถใหม่อยู่นะครับยังเจ้าของยังไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ แต่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ สองสี่ศูนย์นะ ถ้าได้รีนิดนึงนะ remap เข้าไปนะ ล้อลอยครับ กำลังมาเต็ม บอกเลย กำลังเหลือตัวอยู่แล้วครับ เพราะว่า กระบะแค่นี้ครับพี่น้อง แต่เครื่องโน่นครับ เครื่องเขาสำหรับใส่อย่างนั้นนะครับ แต่เขาวางยกลงมาวางใส่กับหกล้อเนี่ย กำลังเหลือตัวแน่นอน นะ เจ้าของรถครับ ขอดูหน้านะครับ อ๋อรอทั้งคนทั้งรถครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย เจ้าของรถนะครับ นี่ ดูจ็อกจี้ครับ ของสหรัฐนะพี่น้องนะ ราวข้างกันหมานะ สีโครเมียมนะ เดี๋ยวให้ดูบังฝุ่นข้างหลังครับ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูบังฝุ่นนะ บังฝุ่นมาเต็มเหมือนกันนะ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ ออกมาสามวันครับ ทะเบียนยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ย มาวิ่งได้ประมาณสิบกว่าเที่ยวเองครับ สวยๆพี่น้องสวยมากเลยครับ กับเจ้า RoboCop สองสี่ศูนย์นะ isuzu นะครับ FVZ สองสี่ศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อผ่านผมได้นะครับ กับอูวันดีนะครับ หรือจะให้ผมพาขึ้นไปดูรถก็ได้นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับว่า ต้องใช้เงินวางมัดจำยังไงนะครับ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อผ่านช่องทางของผมได้เลยนะครับกับช่อง YouTube ทีมงานฉลองชัยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านลงไปชมนะครับ ที่อู่รถสวยๆเยอะเลยครับกำลังประกอบกันนะครับ อะไรทุกชิ้นได้มาตรฐานแน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ